สบายดีสปป.ลาว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับมาดามคำนวณคือเก่าเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube มาดามจะมาวางแนวทางของลาวพัฒนา เป็นจังไดพ่อแม่พี่น้อง รัฐบาลไทยหมู่บ้านนี่ เจ็บหนักบ่น้อถ้าใครเจ็บหนักไปพักที่สปป.ลาวกับมาดามเด้อมื้อนี้เนาะ หรือไปกับเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะ ออกได้จังใดอั่นรัฐบาลไทยหกมาสามงวดติด เบิ้ลอีกต่างหากเนาะพ่อแม่พี่น้อง งวดแรกก็เป็นหกศูนย์หก งวดต่อมาก็หกหกสองงวดเมื่อวานนี้ก็หกหกห้า เอ้าแล้วบ่เอานี้ไปทางใดบ่คันเป็นจังซี่มันก็บ่หมดก็บ่ยั่งทอเก่าแล้ว เจ้าคือนำสปป.ลาวคักแท้เนาะเหมือนกับแปดสองสองแปดเนาะ ออกสามงวดติดติดแปดสองแล้วก็แปดสองแปดสอง อ้าวอยู่ใกล้กันตะใดเนาะเอเชียน้ำกันไปน้ำกันมื้อนี้อย่าไปน้ำกันเด้อ หกหกห้าเนาะ <laughs> บ่ บัดสิว่าลาวพัฒนาได้ยินแล้วบัดสิมาเอาเหมือนรัฐบาลไทยออกหมู่บ้านบ่ไหวเด้เนาะเอาจังใดก็กราบขอบบุญขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามชมเนาะ แล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณ เซียนเซียนทั้งเจ็ดเซียนดังเนาะค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเลขทุกตัวเอามาแค่เป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เลขมีเข้ามีหลุดเนาะมาเบิ่งไปน้ำกันพ่อแม่พี่น้องบ้านนี้เป็นจังใดมีไผใดไผตามเลขลับนางฟ้าบ่เนาะวัน จันทร์ที่ผ่านมาเนาะ วันนี้เป็นวันพุธเนาะค่ะเนาะวันนี้เป็นวันพุธมีไผใดไผตาม กับเลขลับนางฟ้าบ่เนาะ ถ้าได้ถ้าตามก็ดีใจด้วยเนาะค่ะ ถ้าใครได้ใครตามก็ดีใจด้วยพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าของเขาเข้าทั้งบนและล่างเนาะ เข้าทั้งบนและล่าง สองแปดตรงๆแล้วก็หนึ่งหนึ่งตรงๆวันนี้มาติดตามชมถ้าใครยังไม่ได้เข้าไปดูที่ลงคลิปให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ที่ลงคลิปให้แล้วเมื่อวาน เมื่อวานได้ลงคำคำพ่อแม่พี่น้องลงโบเหมิดซ้ำเนาะแปดเซียนดังไม่ได้ลงให้เลยเมื่อวานเพราะว่าไปทำธุระ กว่าจะเสร็จเนาะ กลับมากับคำเมิดพ่อแม่พี่น้องเองอ่ะเรามาติดตามชมไปด้วยกันถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเลขลับนางฟ้าเข้าบนล่างเพื่อจะได้เอาไว้เป็นแนวทางอีกทางเลือกหนึ่งเนาะค่ะ อ่า เตรียมตัวแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้าเนาะเลขลับนางฟ้าให้มาในงวดวันที่สองวันพุธคือวันนี้เนาะค่ะสอง ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเปิดเดือนใหม่จะเป็นยังไงจะเข้าจะปังไหมเนาะปิดท้ายเดือนด้วยสวยงาม เลขลับนางฟ้าให้มาเจ็ดกับแปดตัวรูดนะคะ สองตัวหกหาง เจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้า แปดสามแปดสี่แปดห้าเบิ้ลก็จะเป็นเจ็ดเจ็ดแปดแปดสามตัวสี่หางแคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขลับนางฟ้า สามตัวก็จะมีเจ็ดแปดสามเจ็ดแปดสี่เจ็ดแปดห้าเจ็ดเจ็ดแปดนะคะ ตัวเน้นตัวเจาะเจ็ดสามเจ็ดห้าแปดสามแปดห้าสามตัวเน้นสองหาง เจ็ดสาม เจ็ดแปดสามเจ็ดแปดห้านะคะอ่ะแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้องถ้าใครจะตามของเลขลับนางฟ้า ตัวบ่เน้นเก่าในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าของเขาเข้าตัวไม่เน้นเนาะ อ่ะแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขลับนางฟ้านะคะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อ่ะต่อไปเป็นของเลขมีที่มา เลขมีที่มาหลักร้อยมาเลยเด้อพ่อแม่พี่น้องอู้เสียงมาดามผิดปกติเลยเด้อมื้อนี้เนาะ ฝนตกอากาศบ่ดีพ่อแม่พี่น้อง รักษาสุขภาพกันนี่เด้อค่ะเสียงบ่ดีแล้วพ่อแม่พี่น้อง เลขมีที่มาหลักร้อยเข้าแล้วนะคะเดินละ <coughs> กราบขอโทษขออภัย <coughs> ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเสียงบ่ได้ละ หลักร้อยมา กลับมาแล้วค่ะแปดเข้าทั้งบนและล่างหลักหน่วยและหลักร้อยของเขาจะแม่นมากนะ เลขมีที่มาส่วนมากจะเป็นหลักหน่วยเนาะช่วงหลังๆมาเข้าแล้วพ่อแม่พี่น้องอย่าลืมหลักร้อยกับหลักหน่วยของเพิ่นมาตลอดแล้วเข้าตัวเน้นตัวเจาะแปดสองสองแปด สายวิ่งสายรูดห้ามพลาดเพราะว่าของเขาถือว่าเดินดีสุดๆโอ้ยเฮ็ดจังไหนสิได้ขึ้นล่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับรัฐบาลไทยเนาะ เจ็บหนักเจ็บหนัก อ่ะต่อกันวันนี้สองทุ่มครึ่งถ้าใครจะไปลาวพัฒนากับเลขมีที่มา วิ่งบนล่างรูดสองกับสี่สองตัวหกหาง สองหกสองเจ็ดสองแปด สี่หกสี่แปดสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดเบิ้ลก็จะเป็นสองสองสี่สี่สามตัวสี่หาง สามตัวก็จะมี สองสี่หกสองสี่เจ็ดสองสี่แปดสองสองสี่นะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขมีที่มา เมื่อวานลงคลิปให้แล้วเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นตัวจอดสองหกสองเจ็ด สี่หกสี่เจ็ดสามตัวเน้นสองหางสองสี่หกสองสี่เจ็ดนะคะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขมีที่มาเนาะค่ะ แล้วไปต่อเป็นยังไงเป็นของใครยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขมีที่มาด้วยค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อ่าต่อไปเป็นของเลขล็อกจิกก็เข้าก็ปังเนาะค่ะเนาะเลขล็อกจิกก็ผ่านก็เข้าก็ปัง ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเลขล็อกจิกเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ ของเขาถือว่าเดินดีสุดๆสถิติสุดยอดพ่อแม่พี่น้องถ้าใครได้เข้าไปดูคลิปเมื่อวานที่มาดามลงแล้วเนาะ จะได้รู้กันว่าของเขาเดินดีขนาดไหน อ่ะวันนี้ถ้าใครยังไม่ได้ดูติดตามชมไปพร้อมๆกันเลขล็อกกิ๊กให้มาวันนี้รูด บนล่างสาม กับสี่สองตัวหกหาง สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าเบิ้ลก็จะเป็นสามสามสี่สี่ สามตัวสี่หางแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของเลขล็อกจิกสามตัวก็จะมีสาม สี่เจ็ดสามสี่แปดสามสี่เก้าสามสามสี่เด้อค่ะ เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามเลขล็อกจิกเนาะค่ะเนาะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณเลขล็อกจิกนะคะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเอ้า ลืมพ่อแม่พี่น้องตัวเน้นตัวจอสามเจ็ดสามเก้า สี่เจ็ดสี่เก้าสามตัวเน้นสองหางสามสี่เจ็ดสามสี่เก้าเด้อค่ะ แคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร เป็นของเซียนหนุ่มหลุดเนาะค่ะเนาะของเซียนหนุ่มหลุด เพราะว่า งวดก่อนเข้าไม่เดินต่อเนื่องเนาะ หลุดสองงวดแล้วตัวนี้ของเซียนหนุ่ม งวดนี้ก็หลุดแม้แต่กระทั่งตัววิ่งตัวรูดเนาะมาดามบ่ได้เขียน เพราะว่าเมื่อวานธุระเยอะวันนี้ก็จะไปธุระอีกพ่อแม่พี่น้องเอ้ยตามแนวทาง รัฐบาลไทยให้พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะเนาะ เซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาอย่าลืมจับตามองนะค่ะถ้าได้รูดแล้วของเพิ่นจะเดินดีนะ จับตามองวันนี้เอ้า โอ้นึกว่าแม่นเพิ่นบ่ให้อันสามตัวมาเนาะ ตัวใหญ่เขียนตัวใหญ่พ่อแม่พี่น้องสามตัวเลยหน่อยแห้งเอาเดี๋ยวมาดามอ่านให้ทุกตัวเนาะค่ะเนาะ เจ็บข้อกระทองกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเซียนหนุ่มให้มาวันนี้รูดลาวพัฒนาหนึ่งกับสามสองตัวหกหาง หนึ่งสามหนึ่งสี่หนึ่งห้า สามสามสามสี่สามห้าเบิ้ลจะเป็นหนึ่งหนึ่งสามตัวสี่หางก็จะมีหนึ่งสามสาม หนึ่งสามสี่หนึ่งสามห้าหนึ่งหนึ่งสามนะคะ ตัวเน้นตัวจอหนึ่งสามหนึ่งห้า สามห้าสามตัวเน้นสองหางหนึ่งสามสาม หนึ่งสามสี่ อ้าวแคปหน้าจอพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครจะตามของเซียนหนุ่มเนาะ ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณเซียนหนุ่มเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงโอ้ยของนางเอกกับบัวพานเด้อค่ะ ต้องกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ของมาดามเนาะค่ะเนาะ สิบ่หลุดสิบงวดซะบ่เนาะเพิ่นยังว่าบ่ สิกล้าหลุดเพราะสิบงวดอยู่บ่เพิ่นว่าเนาะ จักงวดแล้วเนาะของมาดามบ่ได้เช็คประวัติให้เนาะค่ะหลายคนอะ ไปต่อเลยนะคะถ้าใครจะตามของมาดามวันนี้ รูดลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่งคืนนี้สองกับสาม สองตัวหกหางสองหกสองเจ็ดสองแปด สามหกสามเจ็ดสามแปดเบิ้ลก็จะเป็นสองสองสามสามสามตัวสี่หางก็จะมีสองสามหกสองสามเจ็ดสองสามแปด สองสองสามเนื้อค่ะตัวเน้นตัวเจาะสองหก สองแปดสามหกสามแปดสามตัวเน้นหางเดียวสองสามหกเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอแล้วไปต่อเป็นของใคร ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามชมเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงอ่ะต่อไปเป็นของซองสุวรรณซองสุวรรณก็ไม่เดินต่อเนาะ วันนี้วันใหม่ไปใหม่นะคะ ซองสุวรรณให้มาวันนี้รูดสี่น้อยโอ้รูดลาวพัฒนาโอ้ยเบาหาน้อยทุกมือเนาะ สองตัวหกหางรูดศูนย์กับสองนะคะสองตัวหกหางศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์แปด สองหกสองเจ็ดสองแปด เบิ้ลก็จะเป็นศูนย์ศูนย์สองสองสามตัวสี่หาง ก็จะมีศูนย์สองหกศูนย์สองเจ็ดศูนย์สองแปดศูนย์ ศูนย์สองนะคะ ตัวเน้นตัวจอศูนย์หกศูนย์แปด สองหกสองแปดสามตัวเน้นหางเดียวศูนย์สองหกเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอ ถ้าใครจะตามของซองสุวรรณเนาะค่ะเนาะ อันเทิงฝ้าวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยยันบ่ท่านเวลามีมีนัดเนาะค่ะเนาะ อ่ะยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณซองสุวรรณเด้อค่ะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องเนาะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง อ่ะต่อไปเป็นของชอเชษชัยชอเชษชัยก็ไม่ผ่านวันนี้วันใหม่ไปใหม่เนาะค่ะชอเชษชัยให้มาวันนี้รูด ลาวพัฒนาสามกับห้าสองตัวหกหาง สามหกสามเจ็ดสามแปดห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดเบิ้ลก็จะเป็นสามสามห้าห้า สามตัวสี่หางก็จะมีสามห้าหก สามห้าเจ็ดสามห้าแปดสามสามห้า เอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัยเนาะค่ะเนาะ ตัวเน้นตัวเจาะ สามหกสามแปดห้าหกห้าแปด สามตัวเน้นหางเดียวสามห้าหกเด้อค่ะเอาแคปหน้าจอถ้าใครจะตามของชอเชษชัยเนาะ ยังไงก็กราบขอบบุญขอบคุณชอเชษชัยเด้อค่ะแล้วก็กราบขอบบุญขอบคุณเจ็ดเซียนดังเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมาวางทางช่องนะคะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูง แล้วก็กราบขอบคุณขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามชม ยังไงก็กราบขอบคุณขอบคุณทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็กดติดตามโอ้ยกราบขอบคุณขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขและโชคดี เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ